สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณลุงสมศักดิ์นะคะ วันนี้น้องการก็มาเปิดกุคุณลุงสมศักดิ์นะคะ ว่าทำไมถึงหันมาเล่นพระชุดนี้คะ
ไม่นานละ สมัยผมเป็นนักการเมืองก็ยังเก็บอยู่แต่มันก็เผยแพร่ยังไม่ได้
อืมอ๋อ อ่าฮะ
เพราะมันยังมีช่องทางไอ้ YouTube ยูโซเชียลเนี่ย
YouTube ใช่ไหม น้อยสมัยนั้น
แต่ผมไม่เป็นนักการเมืองนะผมอดีตนายก
อ่า โอ้ย
แต่ก็ยังสื่อสารไม่ได้เห็นไหมผมไปเล่นอยู่สิบหกปี
อือหือ ที่เข้าไปที่วัดอะเหรอคะ
ไปที่วัดก่อน
ก่อนก่อนหน้านั้นอีกอ๋อ
เออตอนผมบวชในอายุสิบไอ้พศ สิบสี่
เออโอ้ยสิบสิบหนูยังไม่เกิดเลย
บวชสิบเอ็ดเดือน ศึกมาแล้วถึงไปวัดหลวงปู่
อืม โอ
ไอ้วัน
้
ฉลองศาลาพอดีสามวันที่สามที่สี่เนี่ยจำไม่ได้วันไหนไป
อ่าฮะ
เพราะผมศึกมาประมาณสองสามเดือน แล้วถึงไปวัดหลวงปู่ไปยากนะรถไม่มี
ไปยากใช่ไหม
ต้องอาศัยเขา
ใช่ใช่สมัยก่อนเดินทางยาก
มันยากครับยากมากๆเลยเป็นทางเกวียนเนี่ยทางเกวียนนะ
ยาก ทางเกวียนเหรอสมัยก่อนเป็นทางเกวียน
ถ้าไม่ใช่ทางอย่างนี้
โอ้ย
ทางเกวียนทางตอนมาอยู่นี่ก็ลาดยางแล้วแต่สองเลน
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เจริญแล้ว
เออ เออ แล้วก็ผมบวชพศสิบสี่วัดอัษฎารามซอยแปดนะครับ
อือหืออืม
อ่าตอนนั้นก็ฝังลูกนิมิต
อือหือ
แม่ก็เลยมันยากนะก็เลยต้องมา ให้เขาบวชฝังลูกนิมิตเขาต้องใช้พระประมาณห้าองค์เนี่ยบวช
อ๋อ เออ เออ
นะบวชสิบเอ็ดเดือนผมจำได้เลยสิบสิบสามค่ำ
โอ
เพราะสิบห้าค่ำคือวันสุดท้าย
้ อ่าฮะ
สิบสิบสามค่ำเขาก็เรียนทางศึกษาทางเนี้ยเพราะเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
พ่อแม่เราไม่ค่อย ตอนนั้นลำบากอะว่าง่ายๆก็ศึกษาเรื่องพระเนี่ยเยอะพระธรรมนะ
ไม่ค่อยมีตังค์เนาะอ่าฮะสมัยก่อน นะคะ
ใน
ศึกษาพระธรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทำไมถึงหันมาเล่น
เราก็ ศึกษาตรงนั้นอยู่
Luang Pu Tim โดยตรงคะ
ก็เรารู้อยู่แล้วว่าพระ Luang Pu Tim เนี่ยพอมันมีจริงๆอะมันจะจะรู้จักเราว่า พระ Luang Pu Tim นี่ท่าน ยังไงอะ
บอกไม่ถูกเนาะ
บอกไม่ถูกครับ
บอกไม่ถูกนะพวกนี้ต้อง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 ไอ้นี่ด้วยตัวเองจริงๆนะ
ถ้าคนมาเล่นแล้วจะรู้ว่าท่านหนึ่ง ท่านปลุกเสกเดียว
ใช่ค่ะ
นี่จำไว้เลยฮะปลุกเสกเดียวแล้วท่านพอจิตวิญญาณปลุกเสก
อ่าปกติเดียว อือหือ
<coughs> นี่คือ Luang Pu Tim แล้วจริงๆผมก็รู้ว่า สายนอกว่าระยองเนี่ยหลายวัด
ก็เป็นของ
แต่ก็ไม่ดังเหมือนของ
เอ่อของของท่านนะ
ของท่านเลย
ใช่ใช่
เขาเรียกบล็อกวัด
ใช่
นะครับนี่คือหลัก
บล็อกใช่ใช่ส่วนใหญ่เราก็เล่นบล็อกวัด
หลักจริงๆเลย บล็อกวัดครับเอ่อ
บล็อกวัด อืม
ที่มาเล่นหนึ่งห้าเนี่ยไม่ใช่ผมก็เคยถามทำไมไม่เล่นหนึ่งห้า
อ่าฮะ
เพราะหนึ่งห้าพิมพ์นิยมสวย
ใช่
นี่คือหนึ่งห้าจริงๆไม่ใช่
บล็อกวัดจะไม่ค่อยสวยแต่บล็อกวัดบางส่วนสวยนะ
อ่ะ สวยครับ
สวย
บางบางอื่นบางบางอื่นมันก็สวย
สวยเออ
แต่หนึ่งห้าพิมพ์นิยมเนี่ยเขาเรียกพิมพ์นิยมมันสวย
สวยอ๋อ
คือบล็อกหนึ่งห้านี่คือเหตุผลเลย
ใช่ใช่อือฮะ
เออว่าไปแล้วผมเองอ่ะผมบวชพระนะผมลงนั่งพระอันดับท่านไปศึกได้เลย หลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าครับ
อ๋อแถวนี้
ผมนั่งพระอันดับกับท่านอยู่ประมาณสักสามสิบครั้งสี่สิบครั้ง
อ่า
ท่านมาเป็นอุปชา
ที่วัด
ไอ้นิคมพัฒนาแต่ก่อนไม่ใช่นิคมพัฒนานะ แต่เขาเรียกว่าอำเภอบ้านค่าย
บ้านค่าย
ตำบลมาบข่า
อ๋อ
พอได้สักไม่กี่เดือนนะท่านก็ย้ายไปอยู่มาบข่าอันนี้ก็แยกไว้เป็นกิ่งอำเภอ
อืม
หลวงพ่อติดมาเป็นอุปชา
อือหือ
แต่ผมนั่งพระดับกันนั้นหลวงพ่อชื่อนี่นั่งว่าไปนั่งปลุกเสกกับ Luang Pu Tim นี่หลายเที่ยวมากนะแต่ผมไม่ทันตรงนั้นนะเออเราไม่ไป
อ๋อ อ๋อ เราก็เลยได้อานิสงส์ความรู้จากนั้นมาอ๋อ
นั่นก็ได้จากตรงนั้นมา
เราก็เลยแบบเชื่อมั่นตรงนี้
แต่มันก็เลยเชื่ออยู่ตรงนั้นอยู่
เชื่อมั่นมาเลยเราก็เลย
เพราะท่านไม่เคยพูดนะครับ
อืม
เพราะชื่อนี่ก็ไม่พูดยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียว
ดีอย่างนี้ท่านถามเลยว่าผมก็ขอท่านมาท่านเยอะท่านยังให้มาเอาไปทำไม
ใช่
เขาบอกของพ่อดีผมก็เลยมาขอ
เออ
พอท่านจะมาเช้ามืดครับมาสวดไม่มามาสวดยันมาอุปชาพระ
อ่าฮะ มาจบ ปลูกอ๋อ
ผมก็ลงไปเป็นเพื่อนกับท่านในโบสถ์ไปคุยเป็นเพื่อนท่านนะท่านมาหกโมงเช้าอ่ะ
เออ โหเลยได้ความรู้เกี่ยวกับด้านนี้มาเราก็เลยเก็บสะสมตั้งแต่นั้นมาเลยป่ะคะ
จะได้ความรู้จักท่านเยอะมากเลย บางก็นั่นมาเลย
โอ้
เพราะศึกเดี๋ยวตั้งใจต้องไปวัด Luang Pu Tim ไม่ได้
นะคะ
นี่คือเหตุผม
อืม
ผมพอไปย้ายตอนบวชพระผมก็ไปวัดมงคลนิมิตรบางทีใหญ่ก็ไป
อืม
ไปอยู่หลายวันหลายคืนด้วย พอวัด Luang Pu Tim ไปยากขนาดผมอยู่ที่นี่ยังไปยากอ่ะ
ทำไมอะคะมันก็
ไม่ไกลแค่
อ๋อแต่ <laughs> ไม่ได้ไกลนะ
ไม่ถึงยี่สิบโลอ่ะแต่ไปยากมากครับ
แต่ไปยากมากใช่ไหมสมัยก่อน
แล้วโดยสารมันก็ไม่มี
เออ
เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
มันมีต้องไประยองย้อนลงมาบ้านค่ายย้อนลงมาข้ามมันต่อรถอีก
เออ
ไปแล้วกลับบ้านไม่ได้
เออ
เพราะรถมีเที่ยวเดียว
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเหมือนกันแล้วนะ
เอาเรื่องไม่ใช่ธรรมดาผมถึงผมถามเลยจนคุยเหลือเกินอ่ะ มา Luang Pu Tim ผมถามคุณมายังไง
อ่า
แต่ตอนผมถูกผมจะเชื่อว่าคุณมาถูก
ใช่ใช่
ผมผมยากมาก ไม่ใช่มาอย่างนี้ แล้วแล้วหลังจากนั้นผมว่ามันก็อายุประมาณน่าจะสี่สิบสองสี่สาม
อ่าฮะ
ผมเล่นการเมือง ก็ ผม ไม่ชอบไอ้ความที่ไม่ถูกต้องไปเล่นการเมือง จนสิบหกปีนะผมจึงได้เป็นนายกอ่ะ
โอ้โห
นี่คือบุกบกบั่นมากพยายามตั้งใจอยากจะไปเล่นตรงนั้นเป็น ผมทำเกษตรกร เรียนก็ไม่สูง แต่มาเป็นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาต่อเพื่อมาเป็นผู้บริหาร
ใช่ค่ะใช่ผู้ ผู้ผู้บริหารต่อ
นะ แต่เป็นแล้วผมเลิกเลยนะไม่ได้สมัครต่อไม่เล่นต่อด้วย
อ่าฮะ ก็จบแค่นั้น
จบแค่นั้นเลย
ก็ได้ชีวิตราชการก็จบแค่นั้นทุกวันนี้เราก็จะไปอยู่ในส่วนของ
จบแค่นี้ แต่ก็ออกมาอยู่ประมาณสักปีสองปีก็ยังมีคนไปชวน
ไปเล่นต่อ
ไปทำการเมืองอีกสักสองปี ก็ไม่ถูกต้องก็ ลาออกอีก
เออ
เนี่ยตำบลเนี้ยตำบลที่อยู่ทุกวันนี้มาขำ
ใช่ค่ะ อืม
ก็มาอยู่บ้านตอนนั้นก็อยู่บ้านเฉยๆก็ ก็หาวิธีจะจะเผยแพร่หลวงปู่จะทำยังไง
ไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรนะใช่อ๋อ
จงมาเตอจะตองเกินเขาไม่ได้
อืม
Luang Pu Tim นะ เขาเห็นผมแขวนเขาอยากได้นั่นนะ
อ่าฮะ อันนี้คือช่องช่องที่ติดตามคุณลุงเลยใช่ไหมคะสตองจองเกอร์
จุดประสงค์มาจากตรงนั้น ใช่เลย มาตองเกินครับ
เออ สตองเกอร์
เออ
สตองเกอร์นะคะแต่การเรียกสตองจองเกอร์ไปหาดูเอา
เขาเขาเขาก็ดังคนรู้จักทั่วเยอะหมดครับ
อือฮะ
ก็เลยศึกษาตอนนั้นเขาก็อยากได้แล้วก็ถ่ายทอดตรงนั้นเข้าไป
อือฮะ
พอคนดูอยู่จะรู้จะซองเกอร์
สตองเกอร์อ๋อ
แล้วก็ลุงสมศักดิ์พระแท้หนึ่งห้าเนี่ยตรงนี้
ซอยสิบสาม
ซอยสิบสามต้องซอยสิบสามพระแท้เท่านั้น
ใช่ยังไงก็ ถ้าแล้วไงอะหาลุงสมศักดิ์ไม่ยากตอนนี้โซเชียลดังมากนะคะ
ไม่ยาก อ่า
ซอยสิบสามลุงสมศักดิ์ซอยสิบสามนี่มาที่นี่ได้เลย ง่ายด้วยอยากเรียนรู้ศึกษา
ได้หมด
มามาได้หมดเลย
อ่า แต่คุณต้องโตมาก่อนนะว่าผม
บางทีพี่ก็
เวลามันเขาไม่ค่อยมีอายุมากอ่ะก็ต้องพักผ่อนพอสมควรแต่มีเวลาให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว
อ๋อยุ่มาก ค่ะได้ค่ะถ้ายังไงอะถ้าสนใจในส่วนของเรื่อง Luang Pu Tim นะคะทุกลูกทุกพิมพ์ ลุงอธิบายได้ทั้งหมดนะคะทั้งประวัติที่มายังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมด เออได้หมดแล้วครับ
ได้หมดเลยนะคะ นักเล่น Luang Pu Tim ใหม่ๆถ้าอยากรู้พระแท้เป็นยังไงเจอกันที่ลุงสมศักดิ์ซอยสิบสาม
ท่านต้องรู้ก่อนทั้งหมดก่อนแล้วท่านถึงจะไอ้นี่ได้ต้องศึกษาให้ท่องแท้ก่อน
ใช่ ต้องศึกษาให้ถ่องแท้เลยนะคะ Luang Pu Tim คือหนูกันว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะ Luang Pu Tim
ใช่
ทุกพระเราต้องศึกษาให้
ต้องศึกษาให้เข้าใจก่อน
ให้เข้าใจก่อนว่าพระชุดนี้มายังไงที่ไปที่มามายังไงมากกว่า
เพราะมันมีมาแต่ก่อนมันมันสอนเรามาผิดๆกันทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
แม้กระทั่งสมเด็จเห็นไหม
เราไปเชื่อสายห้างเราไปเชื่อสายบนอาจจะมีปัญหาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ห้าง น่ะ นะนั่นนั่นนั่นละคือคือเขาสอนสิ่งที่ผิดมาตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ไปจำตรงนั้นมันก็ผิดมาตลอด
ใช่ใช่
ต้องรู้ตัวจริงของจริงอยู่ที่ไหน
จริงๆคือเราต้องศึกษาพื้นฐานการสร้างที่มาวัสดุว่ามันเป็นแบบไหนยังไงมากกว่าใช่อันเนี้ยคือ
ใช่ครับ เออมันมายังไง มันมีเท่าไหร่มั่ง
ใช่
แล้วสายของหลวงปู่ทิมนี่เยอะมากมากรับประกันได้
สองพันองค์นะ เขาบอกเขาบอกว่าอะไรพิมพ์เล็กสร้างสองพันองค์ Luang Pu Tim เล็ก
นะโกหกทั้งเพครับ
สร้างสองพันองค์ยังไม่ได้ศาลาเลยไม่ได้ขาศาลาเลย
แล้วผมเมื่อลงเมื่อสองวันนึงบอกเลยว่านิ้วโป้งกระดกนี่หายาก
อมอ๋อ
ผมตามจนเจอ
เออ
เพราะนี่ก็คือตัวจริงผมตามจนเจอ
ใช่อ่ะใช่ใช่
แต่ค่อนข้างจะ
แพง
ราคาแพงผมเอามาจนได้
ราคาแพงนิดหน่อยใช่
เพราะผมเรารู้อยู่
คือจริงๆอ่ะทุกอย่างนะมันมีที่ไปที่มา
ใช่มันต้องมีที่ไปที่มา
แล้วก็มีใช่มีที่จุดที่สนใจอยู่แล้วนะคะถ้าใครสนใจหลวงปู่เนี่ย
มันมี ที่บอกมันมีประสบการณ์แล้วบอกมันมีประสบการณ์อยู่เลยตามหาหายากมาก
ใช่อ่ะ ใช่ ใช่
แล้วยังมีบางพิมพ์ที่ที่เรายังไม่ไม่ได้เอามาโชว์ให้อยู่
ใช่ ไม่รู้ ใช่ ที่หายากๆที่ลุงก็มีนะ
ผมเชื่อว่าคนคนยังไม่เจอ
เออ
เขาเรียกปิดตาพิมพ์จิ๋วเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้ไอ้
จะเออหนูหนูจะได้แล้วใช่ไหม
น้องกันไป อ่าไปโชว์ด้วย
ไปโชว์
จะได้รู้ว่าเนี่ยคือของแท้หลวงปู่ทิมหายากมาก่
ใช่ ใช
สายห้างมันปล่อยแพงนะ
เออ
มันจะอีกพิมพ์หนึ่ง
อ๋อแต่สายห้างเดียวเขาจะเล่นหน้าไม่เหมือนเราเลยนะไม่เหมือนเราแน่ๆแต่
ไม่เหมือนแล้ว หน้ายักษ์หน้า
หน้าอะไรของเขา
หน้าผีมั่งอะไรเงี้ย
อะไรของเขาแต่ละแต่ละที่แต่ละอย่างเอ่อถ้ายังไงน้องการฝากติดตามช่อง
เออคนละอย่างเลยครับ
YouTube ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะและก็ฝากติดตามเพจของลุงสมศักดิ์ซอยสิบสามด้วยนะคะถ้าใครอยากสนใจศึกษาเรื่อง Luang Pu Tim นะคะก็มาเจอกันที่นี่ได้เลยถ้ายังไงน้องการฝากงานประกวดครั้ง ที่สิบสามของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา
วันที่ไหน
สิ้นปียี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่พฤศจิกาค่ะสิ้นปีนี้นะคะแล้วเราเจอกัน
อ่ายี่สิบสี่พฤศจิกา ถ้าใครอยากจะนั่นไปเจอผมเลยที่นั่นเลยทุกงาน
นี่ ถ้าใครอยากเจอลุงสมศักดิ์นะคะก็เชิญที่งานเราได้แน่นอนเจอตัวกันตัวเป็นๆ
เป็นเป็นเลยฮะ
นะคะตัวเป็นๆนะคะแล้วเราเจอกันค่ะขอบคุณนะคะในวันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ